สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินนะคะก็จะพา มาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะของ งวดก่อนนะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะพ่อแม่พี่น้องจะ ได้ยินข่าวแว่วๆนะคะว่าจะมีจันทร์ถึงศุกร์หรือเปล่าเสาร์อาทิตย์ไม่มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเนาะ เราต้องรอดูตอนเขาประกาศนะคะ เพราะบางทีพูดไปก็อาจจะไม่ใช่นะคะต้องรอรับชมดูเนาะพี่น้องค่ะ แอดมินจะพามาสรุปแนวทางกันดีกว่านะคะ แนวทางเข้านะคะ1 4แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ1มานะคะ93เข้านะคะตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะแต่มาชุดกันนะคะ44นะคะหลุดนะคะสรุปแล้วนะคะตัวเลขก็ให้น้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี7 5 4 9 8สูตรคำนวณนะคะแอดมินให้เด่นไปที่7กับ5นะคะ75นะคะก็ติดตามได้นะคะ75เนาะ75นะคะ75นะคะ สำหรับเด่น7นะคะก็จะมี70 72 78นะคะ สำหรับเด่น5นะคะก็จะมี50 52 58นะคะ ชุดกันนะคะก็จะเป็น 95 20 35แล้วก็จะเป็น 34 นะคะ ไม่แถมนะคะแอดมินคำนวณเยอะนะคะได้ตัวเลขมาแต่แอดมินไม่แถมนะคะแถมไปมันก็จะเยอะไปนะคะ เบิ้ลนะคะเข้าคือเข้าเนาะพี่น้องหลุดคือหลุดนะคะมี 44 มี 11 แล้วก็มี 55 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 70 52 95 แล้วก็ 58 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 34 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า